ยอดเขาบอก
รุ่นรุ่นนี้เป็นยังไงนะเฮียที่ที่บอกว่าทนายมีประสบการณ์เนี่ย
เขาขับรถแล้วคว่ำอ่ะ
เอาเหรอ
เออแล้วตัวเขาไม่เป็นไรเลย
โอ้เฮียให้ไป
อืม
ก็เลยเอากระเช้ามาขอบคุณเฮีย
มาขอบคุณเออ
เอ่อว่าผมแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่า
หลวงปู่แสงเนี่ยเออพระเนี่ย
พระ อ่า
พระที่ผมสร้าง
นะครับหลวงปู่แสงนะครับอันนี้ขุนแผนผงพรายกุมาร
ใช่
สูตรเดียวกับหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมเลย
นะครับ เราลงไปก็ไม่ได้ไปขัดผลประโยชน์ใครนะ
ไม่ได้ขัดคือผมถวายฟรี
เออเพราะว่า เออเพราะเราไม่ได้เป็นเงินเป็นทอง
ใช่ผมถวายฟรี
นะ ถ้าอยากได้ศรัทธาจริงๆโทรมาคุยกับเฮียได้เพราะว่าทุกคลิปเรามีเบอร์ของเฮียแน่นอนมีที่ที่แน่นอน
อืม ได้ อืมอืม อืม อ่าอ่า
นะไม่ใช่ว่าไม่มีจุดหมายปลายทางอ่า
<laughs> เนี่ยผมกำลังจะทำรุ่นปลดหนี้หลวงพ่ออาคมอยู่
อ่าครับ
หมื่นองค์
ครับ
ก็คือวัดเล็กๆอ่ะมาเอาได้ทีละห้าร้อยองค์
อ๋อ ทันทันมั้ยเฮีย
ท่านท่าน
เหรอ
ตอนนั้นผมไปดูท่านทำผงพรายกุมารนั้นตอนนั้นผมอายุสิบแปด
อ๋อ อ๋อ
คือจำความได้หมดแล้ว
ครับครับขออนุญาต
ขั้นตอนการทำนี่
โอ้เฮียพูดแล้วกล้องดับเฉยเลย
อืม
เออมาแล้วมาแล้วแฝงมาแล้ว ครับ
การทำนี่ก็คือก็ คือวันนั้นนั่นต้องทำกับ วันขึ้น ห้ามทำวันแรม
ต้องเป็นวันขึ้น
วันขึ้นสิบห้าค่ำ
เดือนขึ้นเออ
เออเดือนขึ้นคือ พระจันทร์เปิด
พระจันทร์เปิด
อืมแล้วก็ตำต้องไปตำตอนเที่ยงคืน
ครับ
ตรงสี่แยกให้สัปเหร่อเป็นคนตำ
อ๋ออ๋อ สัปเหร่อ
ตำไปสวดไปด้วย
ทำพิธีไป
อืมเสร็จแล้วพรุ่งนี้แล้วก็ทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บ
อ๋อแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน
เออทิ้งไว้แล้วก็แล้วก็หลวงปู่ก็จะไปปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ เฮียเจอเอ่อหลวงปู่ทิมเนี่ย
อืม
อายุสิบแปด
ตอนนั้นผมอายุสิบแปด
แล้วเราไปเจอท่านเป็นไงอัธยาศัยหรือว่า
ดี
เมตตาท่าน
ท่านเมตตาด้วย
อ๋อ
ก็เหมือนหลวงพ่อ
ได้พระท่านมาบ้างไหม
เยอะเมื่อก่อนเยอะแต่แต่สมัยก่อนก็อย่างว่าก็เหมือนหลวงพ่ออาคมนะไม่มีราคา
เออ
วางวาง
เหรอ
เออตอนหลังนี่แพงโอ้โหองค์เป็นแสนเป็นล้านก็มี
เอาแต่แต่แต่เป็นเครื่องยืนยันก็คือเฮียมี
มี
รุ่นองค์ร้อยองค์ใหญ่ๆอ่ะ
ร้อยองค์เออมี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 ไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นดินเจ็ดป่าช้าเลยนะ
เดี๋ยวนะนะอ่ะเดี๋ยวจะไม่ ดินเจ็บประช้าเลย
อืม
แต่มีกี่องค์
เขาทำแค่สิบกว่าองค์เอง
สิบกว่าองค์เองนะเป็น
อืมคือสับคือสับเปลือเขาไหนไหนตำแล้วก็ก็ทำขึ้นมา
อ๋อใน
ดินที่มีดินที่เหลือไง
ในชมรมนี่ก็รับไหมเฮียในหลวงปู่ทิม
ในชมรมเขาเขาไม่ยอมรับหรอกแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นปุ๊บ
รู้
เท่าไหร่เขาก็สู้
อ๋อ
<laughs>
อันนี้มันเรียกว่าไม่แน่เสมอไปนะว่า
ไม่น่าเสมอไป
เออว่าคุณจะบอกว่ารุ่นนี้ไม่มีแต่ที่นู่นเนี่ยเขารู้ว่ามีเออ
อ่า เขารู้มี ใช่เขาว่าเขาทำสิบกว่าองค์อย่างจริงๆอ่ะรุ่นเนี้ยเขาทำเป็นเป็นเป็นเนื้อเป็นเนื้อสำริดเนื้อเป็นเนื้อเป็นเนื้อสำริดเนื้อทองเหลืองทองแดงอะไรพวกเนี้ยนะ
เออ ครับครับ
แต่ทีนี้สับสับเปลือเขาก็รู้อยู่แล้วเขาไหนๆก็เหนื่อยแล้วเขาก็ปั๊มขึ้นมา
อ๋อ
แบ่งกันในกลุ่มลูกศิษย์
แล้วต้องมียันอะไรนะ ยันโคสลาอะไร
มันจะมีจะมีคัดโคส